สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หุ้นจีนปรับตัวลงแรงอีกครั้ง โดยเฉพาะหุ้นจีน H Share ที่ปรับตัวลงแรงสุด หกเปอร์เซ็นต์ จากข่าวร้าย สาม เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการยื่นล้มละลายของบริษัท Evergrande ตามมาด้วยการเผชิญปัญหาสภาพคล่องของบริษัท Country Garden ผู้พัฒนาอสังหา ไปจนถึงการลุกลามด้านสภาพคล่องไปยังภาคการเงิน ตามข่าวของบริษัท Zhongzhi Enterprise ส่งผลให้ผลตอบแทนบวกของหุ้นจีนที่ rebound จากข่าวดี หลังการประชุมโพลิตบูโรในเดือนกรกฎาคมหายไปหมดแล้ว ทีนี้มาเริ่มต้นที่ประเด็นของบริษัท Country Garden ซึ่งมีรายได้สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของภาคอสังหาจีนในปี สองพันยี่สิบสอง ได้พลาดการชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้สกุลเงินดอลลาร์ สอง ชุด โดยหากบริษัทไม่ชำระเงินภายในระยะเวลาผ่อนผันหรือ Grace Period สามสิบ วัน จะทำให้บริษัทผิดนัดชำระหนี้เป็นครั้งแรก สอดคล้องกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่บริษัท Country Garden นะคะ ออกมาเตือนว่าบริษัทอาจขาดทุนสุทธิถึง สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า หมื่นล้านหยวน ในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้หุ้นของ Country Garden ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ปรับตัวลงแรงถึง ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่หุ้นกู้ของบริษัทเนี่ยก็ปรับตัวลงแรงมาซื้อขายอยู่ที่ราคาต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Face Value หรือมูลค่าตามหน้าตราสารแล้วทั้งนี้นะคะ จากการประเมินของ Capital Economics มองว่าหนทางของบริษัท Country Garden ต่อจากนี้นะคะ จะคล้ายๆกับ Evergrande คือค่อยๆทรุดลงตามขั้นตอนการปรับโครงสร้าง ซึ่งจะต้องส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้ซื้อบ้านและผู้ปล่อยกู้ รวมถึงจะทำให้ราคาบ้านและยอดขายบ้านจีนปรับตัวลง แต่ผลกระทบด้านตลาดทุนจากบริษัท Country Garden จะไม่รุนแรงเท่ากรณีของ Evergrande เนื่องจากตลาดรับรู้ราคาไปมากแล้ว ตามที่เห็นในกราฟด้านซ้ายนะคะ ที่ก่อนข่าว Country Garden จะออกมาเนี่ย ราคาหุ้นกู้ High Yield Offshore ก็ซื้อขายต่ำกว่า สี่สิบ เซนต์ด้วยซ้ำ ขณะที่กราฟด้านขวานะคะ ก็แสดงถึงระดับการผิดนัดชำระหนี้ของภาคอสังหาจีนเนี่ยว่าได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว ถัดมากับข่าวของบริษัทบริหารความมั่งคั่ง Zhongzhi Enterprise ที่ประสบปัญหาการผิดนัดชำระหนี้จากบริษัท Trust ในเครือคือจงร่ง Trust ซึ่งได้ส่งผลกระทบกับนักลงทุนราว หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย หรือคิดเป็นมูลค่าการลงทุนรวม สองจุดสาม แสนล้านหยวน ทำให้เกิดความกังวลปกคลุมไปหมดนะคะ ว่าปัญหาของภาคอสังหาจีนเนี่ยเริ่มเข้ามามีผลกระทบกับภาคการเงินจีนแล้ว โดยจงร่ง Trust นะคะ มีสัดส่วนการลงทุนในภาคอสังหาจีนราว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ Trust ทั้งหมด อย่างไรก็ดีนะคะ นักวิเคราะห์ส่วนมากยังประเมินว่าปัญหานี้จะไม่ลุกลามไปทั้งระบบการเงินและธนาคาร เนื่องจากข้อแรกนะคะ ธนาคารพาณิชย์จีนมีสัดส่วนต่อภาคอสังหาที่ลดลงต่อเนื่อง โดยในปัจจุบันการปล่อยกู้ให้ผู้พัฒนาอสังหาอยู่ที่ราว ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยกู้ทั้งหมดของธนาคารพาณิชย์จีน ลดลงจาก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สองถึงสาม ปีก่อน ข้อที่สองนะคะ ธนาคารพาณิชย์จีนจริงๆแล้วได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ด้วยซ้ำ เพราะความกังวลทำให้นักลงทุนหันกลับมาฝากเงินกับธนาคารที่มีความมั่นคงมากกว่าบริษัท Trust กันมากขึ้น เงินฝากจึงไหลเข้าอย่างต่อเนื่อง ตามความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยที่สูงขึ้น ข้อที่สามนะคะ ความสำคัญของเหล่าสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคาร ลดลงอย่างต่อเนื่อง เป็นผลมาจากมาตรการควบคุมของภาครัฐตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเจ็ด โดยสัดส่วนสินทรัพย์ของสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารลดลงจากจุดสูงสุดที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปี สองพันสิบหก มาอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้อที่สี่นะคะ สินทรัพย์ที่เหล่าสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารถือครอง ส่วนมากเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย โดยการประมาณการของ Capital Economics นะคะ มองว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในพันธบัตรรัฐบาล และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเงินฝาก ขณะที่การประเมินของ China Trustee Association นะคะ บริษัท Trust จีนโดยรวม มีสัดส่วนการลงทุนในภาคอสังหาคิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ทั้งหมด อย่างไรก็ตามนะคะ เหตุการณ์นี้แม้ว่าจะไม่ลุกลามไปทั้งระบบการเงิน แต่ก็จะส่งผลลบด้าน sentiment และทำลายความเชื่อมั่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นอาจส่งผลให้นักลงทุนรายย่อยที่ลงทุนใน Trust จะชะลอการจับจ่ายใช้สอยเป็นต้น นอกจากนี้นะคะ เมื่อเช้านี้เอง พี บี โอ ซี อาจจะสร้างความผิดหวังให้กับตลาดเพิ่มเติม ด้วยการลดดอกเบี้ยนโยบาย Loan Prime Rate น้อยกว่าที่คาดไว้ โดยลดดอกเบี้ย Loan Prime Rate หนึ่ง ปีลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คงดอกเบี้ย Loan Prime Rate ห้า ปี ซึ่งเป็นตัวกำหนดดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านของจีนไว้เท่าเดิมที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าสิ่งที่ตลาดคาดว่าจะลดดอกเบี้ยนโยบายทั้ง หนึ่ง ปีและ ห้า ปีลงอย่างละ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นะคะ เรายังต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดสำหรับมาตรการผ่อนคลายภาคอสังหาจีน โดยนักวิเคราะห์บางส่วนนะคะ ให้ความเห็นว่าดอกเบี้ย Loan Prime Rate ห้า ปีในช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ได้กำหนดทิศทางดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านจีนได้ดีขนาดนั้น หลังจากที่รัฐบาลให้ความยืดหยุ่นในการกำหนดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านตามแต่ละจังหวัด รวมถึงดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านส่วนมากจะถูกกำหนดในช่วงต้นปี การลดระหว่างปีนะคะ จะมีผลกับดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านในปีหน้าเลย จึงเป็นไปได้ว่ารัฐบาลจีนนะคะ จะใช้วิธีอื่นในการพยุงภาคอสังหาจีนแทน ด้านเทคนิคของดัชนีฮั่งเส็งนะคะ ดัชนีปรับลงต่ำกว่าจุดต่ำเดิม เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นกดดันและกลับมาอยู่ภายใต้แนวโน้มขาลงอีกครั้ง อาจมีการ rebound ในระยะสั้นไปทดสอบแถวๆเส้นค่าเฉลี่ยหลังจากที่ฉีกออกจากกันเกินไป โดยข่าวดีคือดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ China อี ที เอฟ รวมถึงดัชนีฮั่งเส็งเทคยังไม่ทำจุดต่ำใหม่ ทั้งนี้นะคะ เรายังต้องติดตามการทำฐานว่าจะกลับมายืนได้หรือไม่ ซึ่งคาดว่าจะใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่ง โดยเราให้แนวรับไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ จุด และ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย จุด สุดท้ายกับ สาม บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก เราแนะนำจับตาดูสถานการณ์หุ้นจีนอย่างใกล้ชิด โดย Top Picks เรายังคงแนะนำหุ้นจีน A Shares ผ่านกองทุน เค ซี ซี ที วี และ ยู ซี ไอ ซึ่งจะมีความผันผวนต่ำกว่าหุ้นจีน H Share โดยเราเชื่อว่ารัฐบาลจีนจะต้องผ่อนคลายภาคอสังหาและกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ทั้งนโยบายการเงินและการคลัง ข้อที่สองนะคะ เรายังคงแนะนำการกระจายลงทุนในหลายๆสินทรัพย์ ผ่านกองทุนผสมทั้งกองทุน K All Road K All Growth และ K All Enhance เป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตราว ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สามนะคะ เพื่อกระจายการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความสัมพันธ์กับตลาดทุนต่ำ แนะนำลงทุนระยะยาวในกรมธรรม์ประกันชีวิตในสหรัฐ โดยรับภาระจ่ายเบี้ยประกันแลกกับผลประโยชน์ของกรมธรรม์จึงมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่น่าสนใจ เทียบกับความเสี่ยงที่ต่ำ ผ่านกองทุน วัน แอล เอส ไฟว์ ยู ไอ ที่จะ ไอ พี โอ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ สาม ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ LINE Official Account ของ KBank Private Banking